สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูปุ๋ยที่เราให้นะครับก่อนที่จะตัดข้าวนะครับ ปุ๋ยที่เราจะให้ก่อนที่จะตัดข้าวนะครับในตอนนี้แปลงนาข้าวก็คือน้ำแห้งหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะให้ปุ๋ย สูตรปุ๋ยสำหรับนาดินเหนียวที่เราให้ก่อนตัดข้าวก็คือสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เนี่ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับตัวนี้ ที่เราจะให้นะครับสำหรับนาดินทรายนะครับก่อนที่จะตัดนะครับคนที่จะตัดข้าวนาดินทรายเนี่ย สามารถให้สูตร สิบหก สิบหก แปด หรือว่า สูตร สิบหก แปด แปด ก็ได้นะครับ ก็ แล้วแต่ที่เราหาได้นะครับ สำหรับนาดินเหนียวนะครับเหมาะที่สุดก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ให้เสร็จแล้วก็ทำการตัดนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยที่เราให้นะครับในปีนี้ ก็ยังเป็นสูตรเดิมก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์แปลงนาข้าวนาดินเหนียวนะครับตอนนี้ในนาข้าวก็ปล่อยน้ำทิ้งหมดละ พร้อมที่จะให้ปุ๋ยละ เตรียมตัวให้ปุ๋ยก่อนตัดข้าวกันครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในช่วงที่เราจะลงไปก็โหยหอยเยอะมากครับต้องใส่ถุงเท้ากันปลิงนะครับก็ที่เรียกกันนะครับเป็นถุงเท้ากันปลิงที่จริงก็กันหอยบาดเท้าด้วยนะครับ ส่วนถุงมือก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเราจะจับปุ๋ยนะครับมันจะกัดมือได้ ลุยการให้ปุ๋ยเลยครับสำหรับปุ๋ยที่เราให้นะครับแปลงนี้เป็น ข้าวหอมมะลินะครับซึ่งก็ให้ตามปริมาณนะครับตามที่ต้องการได้ส่วนผมก็ให้ประมาณที่ ยี่สิบ กิโลกรัมถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับปุ๋ยหนึ่งลูกนะครับผม ให้ไปทั้งหมดสี่ไร่นะครับปุ๋ยหนึ่งลูกเนี่ยก็เฉลี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนสูตรปุ๋ยก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับนาดินเหนียวนะครับผมก็ให้สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ทำไมต้องเป็น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็เพราะว่าถ้าหากเราให้ยูเรียไปนะครับถ้าหากเราให้ยูเรียไป มันจะแรงเกินไปสำหรับข้าวที่กำลังถอดออกมาใหม่นะครับเพราะงั้นนะครับการให้ปุ๋ยก่อนตัดไม่ควรให้ยูเรียนะครับ บางคนบอกว่าต้องการให้ยูเรียผสมได้ไหมก็พอได้ครับแต่อย่าให้เยอะนะครับอย่าให้ผสมเยอะ เพราะว่าถ้าหากข้าวถอดออกมามีโอกาสน็อกปุ๋ยนะครับอาการข้าวน็อกปุ๋ยก็จะมีหลายๆแบบนะครับถ้าไม่หนักมากใบข้าวก็จะแดงแต่ถ้าหากหนักมากต้นข้าวก็จะเน่าเปื่อยยุ่ยลงไปเลยนะครับก็จะอาการประมาณนั้นนะครับสำหรับอาการน็อกปุ๋ยเพราะงั้นควรให้ปุ๋ยตามสูตรดีกว่านะครับสำหรับนาดินทรายก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็น สิบหก สิบหก แปด หรือไม่ก็ สิบหก แปด แปด หรือสูตรใกล้เคียงนี้ก็ได้นะครับสำหรับนาดินทรายแต่นาดินทรายเราสามารถให้ปุ๋ยยูเรียผสมได้บ้างเล็กน้อยนะครับก็อย่าให้เยอะนะครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับมาดูการตัดข้าวกันต่อสวัสดีทุกท่านนะครับ